ถามเรื่องได้ตาทิพย์ของพระเจ้าสีพี พระเจ้ามิลินบรมกษัตริย์ตรัสถามว่าข้าแต่พระนาคเสน มีคำกล่าวไว้ว่าพระเจ้าศรีวิ ราชได้ทรงพระราชทานจักษุให้แก่คนตาบอด แล้วมีตาทิพย์จักษุเกิดขึ้นอีกคำนี้เป็นคำน่าข่มขีเป็นคำมีโทษเป็นคำยุ่งยาก เพราะผู้เสียจักษุประสาทแล้วจักษุย่อมจะเกิดขึ้นไม่ได้มีคำกล่าวไว้ในพระสูตรอย่างนี้ ถ้าพระเจ้าสิวิราชได้พระราชทานจักษุทิพย์ จักเกิดขึ้นคำกล่าวในพระสูตรนี้นั้นก็ผิด ถ้าคำที่กล่าวไว้ในพระสูตรว่าเมื่อจักษุประสาทถูกทำลายแล้วทิพจักษุเกิดขึ้นไม่ได้ นั้นถูกข้อที่ว่าทิพจักษุเกิดแก่พระเจ้าศิวิราชผู้เสียจักษุประสาทนั้น ก็ผิดข้อนี้เป็นอุป โตโภกิ แก้ไขให้สิ้นสงสัยด้วย พระนาคเสนจึงตอบว่าขอถวายพระพรพระเจ้าศิวิราชได้พระราชทานจักษุแก่ยาจกจริง ขอมหาบพิตรอย่าทรงเคลือบแคลงสงสัยเลย ข้าแต่พระเจ้านาคเสนเมื่อจักษุประสาทถูกทำลายแล้วทิพจักษุเกิดได้หรือไม่ ขอถวายพระพรเกิดไม่ได้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าเมื่อจักษุประสาทถูกทำลายแล้วเหตุไรทิพจักษุจึงเกิดขึ้นได้อีก ขอถวายพระพรผู้มีสัจจะทั้งหลายย่อมทำสัจจะกิริยาและสัจจะใดสัจจะนั้นมีอยู่ในโลกนี้หรือไม่มีอยู่พระเจ้าข้ามีอยู่พระผู้เป็นเจ้า เพราะผู้ทำให้ฝนตกทำให้ไฟดับกำจัดยาพิษทำน้ำมหาสมุทร ไหลกลับทำให้น้ำในคงคาไหลกลับทำสิ่งที่ ควรทำต่างๆอีกมากมายให้สำเร็จด้วยสัจจกิริยามีอยู่ ขอถวายพระพรถ้าอย่างนั้นข้อที่ว่าทิพจักษุเกิดแต่พระเจ้าสีวิ ด้วยกำลังแห่งสัจจานั้นก็ถูกแล้ว ก็เพราะว่าไม่มีจักษุประสาทแล้วก็ตามทิพจักษุก็เกิดขึ้นได้ด้วยอำนาจสัจจะอันเป็นวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งจักษุประสาท เมฆใหญ่ยังทำให้ฝนตกลงมาได้พร้อมทั้งสัจจกิริยาบุคคลบางพวก ไฟกองใหญ่ยังดับได้ยาพิษยังเหือดหายไปได้ด้วยสัจจกิริยาเพราะฉะนั้นทิพจักษุจึงเกิดแก่พระเจ้าศิวิราชได้ ไม่มีสิ่งอื่นที่จะทำให้ตรัสรู้สัจจะได้นอกจากสัจจะเท่านั้น บุคคลย่อมรู้อริยสัจสี่ได้ด้วยอำนาจสัจจะ สัจจะของพระเจ้าจีนราชพระเจ้าจีนราชในจีนประเทศ ใครจะทรงเล่นน้ำมหาสมุทร ทรงกระทำสัจจกิริยาอยู่4 เดือนจึงทรงขับรถไปเที่ยวเล่นในมหาสมุทรได้ ท่อน้ำใหญ่ข้างหน้ารถ ได้หลีกไป เมื่อลดจะขึ้นจากมหาสมุทรก็โผล่ขึ้นเหมือนดอกบัว ขอถวายพระพรน้ำในมหาสมุทรเทพยดามนุษย์ในโลกอาจทำให้หลีกได้ด้วยกำลังกายมีอยู่หรือ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เพียงแต่น้ำในสระเล็กๆน้อยๆเทพยดาก็ยังทำให้หลีกไปด้วยกำลังกายไม่ได้ อย่าว่าแต่น้ำในมหาสมุทรเลย ขอถวายพระพรด้วยเหตุนี้แหละจึงควรทราบกำลังสัจจะสิ่งที่ไม่เป็นไปด้วยสัจจะไม่มี สัจจะของหญิงแพทยาขอถวายพระพรพระเจ้าอโศกธรรมราชราชา ในนครปาตรีบุตร ห้อมล้อมด้วยชาวนิคมอำมาตย์ข้าราชการเสด็จไปเล่นน้ำที่แม่น้ำคงคา ได้ทอดพระเนตรเห็นมหาคงคามีน้ำเต็มเปี่ยมกว้างยาวถึง500 โยชน์กำลังไหลอยู่จึงตรัสว่า ผู้สามารถจะทำให้น้ำในมหาสมุทรคงคานี้ไหลกลับมีอยู่หรือ ครั้งนั้นพระอำมาตย์จึงกล่าวทูลว่าทำได้ยากพระเจ้าค่ะ มีหญิงแพทยาชื่อนางสุพินทุมวดียืนอยู่ที่ฝั่งคงคานั้น ได้ทราบประสงค์ของพระราชานี้จึงกล่าวขึ้นว่าเราเป็นหญิงแพทยา อาศัยรูปกายเลี้ยงชีวิตอยู่ในเมืองปาตลีบุตรนี้ ขอจงให้พระราชาได้เห็นสัจจกิริยาของเรา แล้วก็ได้กระทำสัจจกิริยาพอสิ้นสัจจกิริยาลง น้ำในมหาคงคาก็ไหลกลับทันที พระราชาก็ทรงฉงนจึงตรัสว่า เหตุไรน้ำในคงคานี้จึงไหลกลับพวกอมาตย์จึงกราบทูลว่า ได้ยินว่าหญิงแพทยาคนหนึ่งกระทำสัจจกิริยาอยู่พระเจ้าค่ะ พระราชาจึงรีบเสด็จไปตรัสถามหญิงแพทยานั้นโดยพระองค์ว่า น้ำในมหาคงคานี้ไหลกลับเพราะสัจจกิริยาของเจ้าหรือ หญิงแพทยานั้นกราบทูลว่าถูกแล้วเพคะ เจ้ามีกำลังอย่างไร ใครรับทำตามคำสั่งของเจ้าหรือ ยักษ์นาคได้ช่วยทำหน้าที่ในคงคาไหลกลับหรือ หม่อมฉันได้ทำให้น้ำมหาคงคานี้ไหลกลับด้วยกำลังสัจจะของหม่อมฉัน กำลังสัจจะของเจ้ามีหรือ เจ้าเป็นหญิงนักเลงไม่มีสติ ปล้นทรัพย์ประชาชนมีความประพฤติเลวทรามไม่มียางอาย มีแต่เล้าโลมมหาชน เจ้ายังมีกำลังสัจจะหรือ ข้าแต่มหาราชสัจจกิริยาของหม่อมฉันนั้นมีอยู่จริง เป็นกิริยาที่หม่อมฉันจะทำให้โลกมนุษย์ โลกเทวดาเป็นไปได้ สัจจกิริยาของเจ้าเป็นอย่างไร ว่าให้เราฟังดูสิ ข้าแต่มหาราชบุรุษใดให้ทรัพย์แก่หม่อมฉัน บุรุษนั้นจะเป็นกษัตริย์หรือพราหมณ์เวทหรือสูตรอย่างไรก็ตาม หม่อมฉันก็ทำให้เกิดความยินดีเอาอกเอาใจเหมือนกัน สิ้นไม่เลือกว่าสูงต่ำเลวดีกันอย่างไร สุดแท้แต่ว่าใครจะให้ทรัพย์แก่หม่อมฉันแล้ว หม่อมฉันก็บำเรอให้เป็นที่พอใจเสมอ ทุกคนไป หม่อมฉันได้ยกเอาความจริงอย่างนี้ขึ้นประกาศ จึงทำให้น้ำในมหาคงคาไหลกลับได้ ขอถวายพระพรทิพจักษุได้เกิดแก่พระเจ้าศิวิราชด้วยสัจจกิริยาคำใดที่กล่าวไว้ในพระสูตรว่า เมื่อมังสจักษุเสียไปแล้วไม่มีที่ตั้งแล้วคือไม่มีจักษุประสาททิพจักษุย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ คำนั้นเป็นภาวนามัยขอให้โลกมนุษย์กับทั้งเทวโลกจงจำไว้อย่างนี้ ข้าแต่พระนาคเสนปัญหาข้อนี้พระผู้เป็นเจ้าก็ได้แก้ไว้ถูกต้องแล้วโยมขอรับว่าเป็นจริง อธิบายว่าคำว่าภาวนามัยหมายถึงผู้ที่จะ ประสาทตาพิการแล้วจะเจริญภาวนาให้ทิพจักษุเกิดขึ้นไม่ได้คำนี้เป็นคำกล่าวไว้ในพระสูตรไม่เอาบุคคลอื่นทั่วไป แต่สำหรับพระเจ้าศิวิราชอาจจะเหนือกว่าสิ่งใดเพราะพระองค์ทรงเป็นหน่อเนื้อพุทธังกูลนั่นเอง